โอ้โหคุณผู้ชมคะบอกแล้วว่าคึกคักมาก
เพลงก็เพราะด้วย
ใช่แต่ว่าวันนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะ
ครับผม
ไปไหนน้องพอสไปไหน
เขาไปไหน
ร้อยตำรวจเอกคณินเขาติดภารกิจเป็นขุนไกร
อ๋อไปข้าราชการอีกกอง
ใช่ค่ะเดี๋ยวมานะคะผมไม่เป็นไรเป็นห่วงน้องใช่ไหมคะ
ห่วงครับผมครับผม
โอ้ นี่เพื่อนคณินไปไหน
ไปขุนไกรแต่ตอนนี้เขารับบทเป็นตำรวจก็คือดาบพอส ดาบพอสกับขุนไกร
แล้ว
ไม่แล้วนี่มิกไม่มาเหรอฮะ
มิกอยู่นี่ คุณนะอยู่ข้างบนนี้ฮะ
โอ้โห
ครับผม
แต่เชื่อว่าสาวๆสบายใจแน่นอนเพราะว่ามีบรรดาหนุ่มในเครื่องแบบคอยดูแลนะคะจากเสครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
อะไร ไม่ใช่
คุณสจียิ้มจนเหงือกแห้งแล้ววันนี้
มีความสุขมากๆเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็มีความสุขด้วยนะคะอย่าลืมค่ะเหลืออีก2วันเท่านั้นนะ
ใช่วันเสาร์นี้นะคะมาติดตามกันและนี่เป็นภาพนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะนักแสดงของเราอ๋อแต่ละคนเป็นไงคะส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะ ดูความเข้มแข็งความสามัคคีนี่ภารกิจรักห้ามพลาดเด็ดขาดเลย